โอเค ฮัลโหลโหล test โอเค ไป วันนี้เรา เอ่อ รอบนี้เราจะมาตี คิ้วธาตุลมกัน ไม่ยาก โอเค ก็ คิ้วนี่คือ ถ้ามันมีไอ ไอเขาเรียกอะไรหินน่ะ กันตัวตัวมันน่ะ เราจะตีตีเลือดไม่เข้านะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมเราจะตีไม่เข้า เราต้องรอให้มันใช้ skill รอให้มันร่วงลงมาก่อนนะ คอยคอยกด skill dash เอา เนี่ยพอร่วงปุ๊บ ก็ยัด skill ได้เลย แต่ต้องรีบแต่รีบยัดนะ พยายามใช้ ตัว ตัว skill ที่ออกค่อนข้างไวนะ อืม พยายามใช้ dash โอเค แล้วก็วิ่งเดินรอ เดินรออย่างเดียว โอเค เข้าได้เลย ถ้าถ้ารู้ trick อะเราก็จะแบบเป๊ะก่อนเนี้ยก็คือแบบไปยืนวนมัน ไม่ต้องมานั่งวิ่ง ไม่ ไม่ต้องมานั่งวิ่ง กว่าจะวิ่งไปถึงตัวไม่ได้ตีอย่างเงี้ย ส่วนลมอันเนี้ยเดี๋ยวผมอธิบายตอนที่ skill ใหญ่มันออกก่อนแล้วกัน จะมี skill ใหญ่ skill หนึ่ง อันนี้ถือว่าใหญ่ไหมผมว่าไม่ ผมว่ามันหลบง่าย เนี่ยแล้วก็พยายาม โตเกียว drift ไปหาใกล้ๆมันอยู่ตรงกลาง พอมันลงมาจะได้ตีเลย แบบนี้
No one escapes my sight. Go!
แล้ว skill
Shadows of the...
ถ้าช่วง โอเค อืม เห็นมันวางลมให้เราบินขึ้นมาเก็บ อ่า กลมๆนะครับ เก็บธาตุ ธาตุของบอส อ่า เก็บแบบนี้ ปึ๊บ ง่ายๆ หลายคนน่าจะฝึกการบินไปแล้วก็น่าจะไม่ยาก ถามว่าแก้วเก็บครบไหม ไม่ต้องก็ได้ เพราะมันเก็บไม่ทันอยู่แล้วครับ เนี่ยแหละบอส บอสจะวิ่งมาหาเราปุ๊บ เราทิ้ง หาตัวละครที่วิ่ง คิดว่าวิ่งไวที่สุดอะ อยู่ห่างจากบอส บอสมันจะระเบิดแรงมาก เดี๋ยวผมลองไปโดน ไปโดนให้ดู ตุบ พันสาม แล้วคือมันจะระเบิดตามลูก ระเบิดตามลูกที่ลอยอยู่ ที่เรายังเก็บ เอ่อ เราเก็บ ไม่หมด อืม แบบนี้ แล้วก็รีบบินไปเก็บ เก็บ ถ้าหมดแล้วก็โอเค รอสัก โอเค โอเค เนี่ยบอสฟรีละ เข้าไปชาร์จได้ เอ้าเสียชาร์จไม่ได้ ไม่ได้แต่ปกติที่ที่ผม ลองนะก็คือ ไอสายลมอ่ะ ถ้าเราเก็บหมดแล้ว มันมันเหมือนมันข้าม stage อ่ะ ก็คือเหมือนบอสเอ๋ออ่ะ หรือผมมันจะ ผมมันจะ bug หรือเปล่า รอบที่แล้ว ลงไว้ เนี่ย อันนี้คือจริงๆบอสมันจะต้องระเบิด แต่มันไม่มี มันไม่มีไอ้ธาตุ ธาตุลอยที่ เอ่อ ธาตุบน บนฟ้าแล้วไง มันก็เลยไม่ระเบิด เราก็เลยฟรีไป ผมว่าบอสนี้ค่อนง่ายนะ ง่ายกว่า ง่ายกว่าตัวไหนวะ ง่ายกว่ายาน้ำแข็ง ชาร์จ
Swirl, mark, absorption test.
อืม บอสมันเร็วมาก มัน มันเข้าแบบ รอบอมตะไวมาก ชาร์จรอเลย ชาร์จเข้าไปชาร์จ โอเค ครึ่งหลอดละ อันนี้ทุกตัวผมเลเวลยี่สิบหมดเลยนะ ผมยังไม่ใช้สมุดอ่ะ ขี้เกียจ ยังไม่เจอตัวที่ถูกใจ โอเค ไม่ถึงอ่ะ โอเค อ่ะ มาละ โอเค บินรอเลย เก็บธาตุ คลิปแรกผมไปตี ทำคลิปตีอะไรนะ ดอกไม้ ลืมเปิดไมค์ แล้วลงไปแล้วด้วย จริงๆก็ ขี้เกียจอัดใหม่แหละไม่ใช่หรอก ตอนนั้นตีหนึ่งมั้ง อันนี้คือเราอยู่ เอ้ย เชี่ยลืม มัวแต่คุย อันนี้คือเรายิงยืนชาร์จรอ ถ้าเรามีพวก ตัวระยะไกลก็ ชาร์จ skill รอเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาตัวตีใกล้ไป วิ่งเข้าหาก็ได้ มันไม่ทัน
Delve into
ตัว main ผมเนี่ย ชื่ออะไรวะ ลืม ลาซอปะ ลืมแหละ ตัวน้ำนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ในการกดชิปเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่รู้นะ มันเอาไป อะไรนะ วิ่ง วิ่งบนน้ำได้นะ แต่ก็ได้ได้แบบไม่ได้ยาวนะ ก็คือถ้าเกิด แดชหลอดเหลืองหมด ก็คือจมน้ำตาย อันนี้ผมจะยิงธนู
Delve into
โอเคชาร์จเลย เอาไปไหนวะ เอาหาไม่เจอ บ้าเอ้ย ไม่งั้นเมื่อกี้น่าจะตายละ โอเค เก็บ ไอ้สีเนี้ย ถ้าเราไม่เก็บนะ รู้สึก เออ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยตอบ หน่อยก็ดี คือผมไม่รู้ตรงที่ว่า ถ้าเราเก็บไม่ครบอ่ะ มันจะมีอะไร มันจะเป็นแบบ เออ เขาเรียกอะไรนะ ที่แบบว่าบอสใช้ skill ทีเดียวตาย ผมลืมอ่ะ เออ นั่นแหละ ถ้าเก็บไม่ครบบอสมันจะแบบบึ้มเดียวเราตายหรือเปล่า หรือว่าเลือดมันเพิ่มเฉยๆ เห็นมีคน
Bet you can't keep up with me.
เคยเจออยู่ในกลุ่มผมลืมละ อ่านผ่านๆตา โอเค เรียบร้อย ผมว่าไม่ยากนะ แล้ว <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่ดีกว่านี้ เออ เพราะผมหนึ่งเลยลมตัวเนี้ยผมไม่ได้แทบจะไม่ได้ใช้เลย ผมเอาไว้ลากมอนเยอะๆ เออ ถ้าสู้ไฟบอสผมยังไม่มีตัวละครที่แบบว่า ดีกว่านี้ ส่วนสามตัวแรกก็ถือว่าโอเคนะ ก็จบไปกับคิ้วลมนะครับ ไว้เดี๋ยว รอบหน้าผมน่าจะไปตี คิ้วสายฟ้า คิ้วสายฟ้านี่คือเอาพูดตรงๆก็คือยังไม่ได้ไปลองเทสเลย อืม ไม่ยากผมว่าผมมองว่าไม่ไม่ยาก สำหรับ ผู้เล่นใหม่หรือว่าเวล เวลไม่เวลไม่เยอะของไม่เยอะเนี่ย ของผมก็ไม่เยอะนะ ยังไม่ได้ตีขึ้นดาวหรอมั้งอืมแค่บวกบวกบวกยี่สิบบวกสิบห้าเอง ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรารอบหน้าเราไปตี สายฟ้า electric กัน โอเคครับไป เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ